เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับสภาพยังดีอยู่เลยทำเลดีด้วยนะครับ อยู่ใกล้เมืองไม่ไกลตลาด ไม่ไกลแหล่งอำนวยความสะดวกครับ เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวชั้นเดียว พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาครับ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีที่จอดรถนะครับ จอดรถ หนึ่ง คันในโรงจอดรถ แล้วก็มีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะครับ ตัวบ้านสะอาดนะครับ สภาพดีพร้อมอยู่ หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดครบๆ ด้านหน้าหันทางทิศใต้ บรรยากาศไม่แออัดนะครับ ไม่อึดอัดไม่วุ่นวาย แต่ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ รอบข้างก็เป็นทุ่งนานะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่ฝั่งหนึ่ง อยู่ในซอยร่วมใจสองครับ บ้านสภาพพร้อมอยู่ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าบ้านทำเลดี ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่กันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่ลำลูกกาคลองเก้าครับ ฝั่งตรงข้ามกับวัดสุวรรณ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ราคาเพียง หนึ่งล้านห้าแสนบาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวาครับ เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สนใจติดต่อโดยตรงได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ